เป็นกันเยอะเนาะความดันบ่ว่าสิดันซ้ายดันขวาหรือว่าดันทุหลอกดันทุลัง บางคนก็ดันจากต่ำไปหาหกสูงกว่า <laughs> เคยได้พวกเจ้าเนี่ย <laughs> อันนั้นบ่แม่นนะพี่น้องเฮามาเว้าเรื่องความดันของสุขภาพ <laughs> มื้อนี้เฮามีสมุนไพรแบบง่ายๆแบบพื้นบ้านเฮาเลยนะพี่น้องแล้วก็ลดความดันแบบได้คูณสองเลย <laughs> บ่มีผลเสียบ่มีผลกระทบต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นมีผลมีแต่ประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะแค่สมุนไพรสองอย่างไปไปเก็บสมุนไพรน้ำกันอันนี้บ่แม่นเด้อนี่เครือตำลึง <laughs> ใหญ่บ่ล่ะ <laughs> มะกรูดนะครับนี่คือใบมะกรูดยอดมะกรูดนะครับ หน่วยน้อยมันก็มี <laughs> ออเตาะหักเอาซื่อๆนี่แหละเนาะ ป๊อก นี่ก็ใบมอน ใบหม่อนนะนะ นะครับ หักเอาก่อน ปูนปูดรูด โบ คนดังอ่ะโอ้ดังไฟว่ะ เนี่ยดังไฟยังสิแหละคนดังอ่ะ <laughs> คือเนาะ เขาได้มาแล้วนะพี่น้องนี่คือใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดนะครับอันนี้ก็สิใบมอน ใบหม่อนนะนะใบบลูเบอร์รี่ก็ได้นะ <laughs> บัดที่นี่ตามได้เลยวิธีเฮ็ดวิธีกิน เอาใบมะกรูดจากแปดเก้าใบนะครับ แปดเก้าใบใบใบกลางแก่กลางอ่อนนะครับ ใบพอดีๆนะครับ แปดเก้าใบ แล้วใบมอนก็ประมาณเดียวกันแปดเก้าใบนะครับ นี่เขาได้แล้วนะครับก็สิไปล้างน้ำก่อน <laughs> ล้างน้ำแล้วเขาก็สิลงหม้อนะครับ ลงหม้อเติมน้ำไปประมาณจากสองสามแก้วโดยประมาณนะพี่น้องนะประมาณเอานะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยก็สิข้างหม้อ ข้างเลย โอ้ขวน <laughs> งามคัก บรรยากาศเนาะ ต้มจังซี่แหละพี่น้องนะให้มันเดือดจังซี่ประมาณจากห้าถึงเจ็ดนาทีนะครับ สิลิ้นสดสดจากเตากินสดสดจากเตานี่แหละพี่น้องโอ้มาฮ้อนเด้เออ มันฮ้อนเนาะ <laughs> เกือบหมอความลิ้นให้เบิ่งเด้อ ปุ่น โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ก็สีออกสีเหลืองอ่อนๆนะพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บบ่ล่ะแต่ว่าหอมหอมคักอีหลีเด้อครับ หอมใบมะกรูดว่ะ <laughs> พุ่นในถึงในแก้วในหม้อ <laughs> นี่นะคือสูตรลดความดันสูงได้ดีเยี่ยมเลยผู้ใดสูงสูงนี่ใส่สองตัวอย่างไอ้สองตัวสมุนไพรนี่ควบคู่กันหายแน่นอนลดความดันนี่ลดแน่นอน รวมถึงคนที่วินวินหัวแล้วก็มักสิวูบวูบนะพี่น้องนะ อันนี้ก็แก้ได้นะพี่น้องนะ พวกวูบพวกมันเป็นยังไงอ่ะ เป็นอืมอธิบายว่าถึก <laughs> อันนี้แก้เฉพาะคนที่มีความดันสูงนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นความดันต่ำก็ไปกินหากินน้ำวงน้ำหวานไปก่อน <laughs> นะครับ การกินก็กินมื้อละสองเทื่อเช้ากับแลงเท่านั้น หรือสิกินแทนน้ำก็ได้ แต่ว่าถ้ากินจากสองสามมื้อแล้ว ถ้าความดันมันลดลงแล้วให้หยุดนะครับ นี่คือวิธีการกินใบหม่อนกับใบมะกรูดสมุนไพรสั้นยอด อันนี้เฮาสิแต่งกินแต่งรสน้ำก็ได้เด้อพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งจักหน่อย มันก็หอมๆแซ่บๆธรรมดานี่แหละบ่มีหยังดอกแค่สมุนไพรซ้ำนี่ <laughs> ซิมก่อน แซ่บอีสานบ่เจ้าเน้นสมุนไพรที่เฮ็ดแล้วต้องเห็นผล